โอเคที่ตรวจนะครับมีสองคนที่เอ๋อคนแรกก็คือ
ฟังนะ
ชื่อว่าโซแซดครับผมไม่มีอาวุธ
โอเคว่าไงค่ะสวัสดีค่ะ
จ้า
ครับ คนที่สองชื่อลิมิตเลสครับผม
ป๊าจะไปไหนต่อ
เอ่อมีบัตรประกันอาวุธครับ
เออ ยังไม่กินข้าวเลย
โดยหลังออกจากตู้นะครับตามกฎก็คือมีเวลา cooldown หนึ่งชั่วโมง
ว่าจะเอารถฟอร์ด ไม่ถึง
เอ่อนับจากที่มีประกาศว่ามีคนเอ๋อ
อืม พี่คิดอยู่ว่าเองไม่อยากอยากคิด
แล้วก็ หากเจอเพื่อน cooldown ก็จะหมดทันทีคนที่
ใช่
เข้าตู้ไปนะ
อืมถ้าไปกับเพื่อนก็คือหมด cooldown หนึ่งชั่วโมง คุยกับใครอะลืมกดวอ อ๋อคือถ้าถ้าไปกับเพื่อนก็คือ cooldown หมดใช่ไหมหนึ่งชั่วโมงไม่มี cooldown
ใช่ใช่ใช่
โอเคครับ
เออเราต้องประกาศบอกเขามาเอาบัตรแก๊งไหมนะ
ใช่ใช่ต้องต้องให้เขาเขามาเอาเองอะครับ
ได้ได้ได้เดี๋ยวบอกเขา